Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับ รวมทั้งหวยรัฐบาลไทยด้วยนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่สอง เมษายน หกห้านะครับ หวยรัฐบาลไทยกับหวยลาวเพิ่งออกเสร็จไปนะครับวันนี้ครับวันนี้วันที่หนึ่งนะครับออกไปทั้งสาม หวยเลยนะครับเข้าอยู่ หวยรัฐบาลไทยนะครับ เข้าสามตัว ทั้งสามตัวเลยนะครับสูตรสามตัวตรงนะครับ ออกหกแปดหนึ่ง หวยรัฐบาลไทยออกหก หนึ่งแปด ครับเข้าทั้งสามตัวเลยนะครับ งวดวันที่หนึ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับเข้าทั้งสามนะครับจับแยกออกมาก็เข้า หนึ่งแปด คำนวณแบบหวยลาวก็มาคำนวณได้หนึ่งแปดเหมือนกันนะครับ เข้าเลขล่างด้วยนะครับหนึ่งศูนย์ สรุปแล้วเข้าทุกอย่างนะครับ หวยรัฐบาลไทยสุดยอดมากครับวันนี้นะครับ สมาชิกถูกกันเยอะนะครับคนที่ ไม่ได้ดู ก็เสียดายกัน เยอะอยู่นะครับ เรามาดูงวดวันที่สองเมษายนนะครับสำหรับหวยฮานอยนะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม สูตรสองตัวตรง ไปกับ บนล่าง ซึ่งผมได้นั่งคำนวณไว้แล้วนะครับ นอยละสองสูตรนะครับสูตรสองตัวตรงนอยละสองสูตรนะครับไปกลับบนล่างนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับ ดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมี หกห้า ห้าหก หกศูนย์ ศูนย์หก เด่นห้าวิ่งหก น้อยปกติ จะมีหกเจ็ด เจ็ดหก หกสี่ สี่หก เด่นหก วิ่งสี่ นอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ก็จะมีนะครับ หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ห้าสี่ สี่ห้า หนึ่งศูนย์วิ่งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งก็จะประมาณนี้นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ